มื้อนี้เฮ็ดอันแกงหวานมะกล้วย มะกล้วยเอามาต้มก่อน มะกล้วย จะเอามะกล้วยเหิมประมาณนี้นะ สุกกว่านี้หน่อยหนึ่งก็ได้ ดิบหลายก็จิฝาด หวีนี่นะ ค่อยเอามาต้มก่อน มาต้มมันสุกก่อน ถ้าเฮาจิแกงเลยก็ได้ แต่มันมักจะเปื่อยจะแหลว เฮาเอามาต้มแล้วมันจิเป็นตอนแข็งเหนียว ต้มบ่หนึ่งก็สุกละ ก็ไปปอกมะพร้าวก่อน ต้มไว้แล้วก็ไปปอกมะพร้าวถ้า ขมบ่ปอกมะพร้าว ปอกมะพร้าวก็บ่ค่อย โอ้ย หาบ่อยากเอา มะพร้าวกับต้นหลังบ้านเนี่ย มาตัดก้นก่อนก็บ่ได้ละ ยากเด้อ ปอกมะพร้าว อุ้ย เหื่อแตกเหื่อมาก็ได้ปอกมะพร้าวนี่ นี่แขนมะพร้าวกระจาว มะพร้าวแห้งแห้งยาก แก่นบักใหญ่ นู่นต้นมัน เหลื่อมบ่ เห็นบ่ ต้องเอาเฮ็ดสีออกก่อน เอาขนมันออก มันร้อน เนาะ แก่นแท้แก่นว่า โบะ
เอาน้ำ
เอาน้ำมัน เดี๋ยวเอาโอ่งมาต้มน้ำก่อน เอ้ย แก่นใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ โด ไหนบักเหมาะๆ มึงจะขูด สีมึงนำมันก่อน พอขัดท้อง มึงจะเอามะพร้าวไปขูด สุกละ ปด ปอกสาๆ นี่ให้มันเย็น มันเย็นแล้วเราก็เอาไปปอก เอาไปหั่น ຖ້າມັນເຢັນມື້ໜຶ່ງກໍຈະໄປຂູດໝາກພ້າວຖ້າ. ປະໄວ້ຫັ້ນກ່ອນ ມັນຊິປຽກ ເອົາເຂົ້າໃນເຮືອນໃຫ້ມັນເຢັນກ່ອນ. ເອົາສາກປູ ປູໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ກໍມາຂູດ ນີ້ກະຕ່າຍ. ຂູດໝາກພ້າວ ໂອ້ຍ ຢ່າງມື້ນີ້ນະ ລະເວີລະວະ. ນ້ຳຫວານກະທິກ່ອງກໍມີ ແຕ່ມັນບໍ່ແຊບ ມັນບໍ່ຫອມຄືອັນໝາກພ້າວແທ້ ໝາກພ້າວສົດ. ໝາກພ້າວເຕັມຕົ້ນກໍເລີຍປອກ. ມັນແຂງກະຕ່າຍຂົມ ໝາກພ້າວກໍບໍ່ຄ່ອຍແກ່. ຫອຍໝົດໂຄກໜຶ່ງລະ. ບູຮານເພິ່ນເວົ້າ ຂູດໝາກພ້າວນະ ຖ້າຈ້ຳເປືອກອັນດຳໆມັນຊິໄດ້ນຳນະ ຄວາມມັນຊິມາຢູ່ນີ້ຊັ້ນ. ຈັກເພິ່ນເວົ້າແທ້ເວົ້າຫຼິ້ນ ຄວາມມັນມັນຢູ່ຕິດອັນກະໂປະນີ້ວ່າຊັ້ນ. ຖ້າເຮົາໃສ່ເຂົ້າຕົ້ມ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຂູດຈ້ຳ. ອັນນີ້ເຮົາເຮັດກະທິ ເຮົາເອົາຈົນຈ້ຳ. ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າເພິ່ນວ່າ ອັນມັນມັນນະຢູ່ຕິດອັນກະໂປະໝາກພ້າວຫັ້ນແຫຼະ ອັນດຳໆຫັ້ນແຫຼະ. ວ່າແທ້ມັນກໍມັນແທ້ນະ.
ກະໂປະໃຫຍ່ຂູດຍາກ ເຕັມມືນີ້ ປວດມື ໄດ້ອົງລົງໃສ່ ແກ່ນໜຶ່ງກໍໄດ້ແທ້ໄດ້ວ່າກັນນີ້ ແກ່ນໃຫຍ່. ແລ້ວ. ພໍ ໝົດ. ນັ້ນຍົກມືໃສ່ກັນ. ເອົາເປືອກມັນໃສ່ນີ້ລູກ ເອົາເປືອກມັນໃສ່ນີ້. ເອີ ແລ້ວເອົາໝາກມັນໃສ່ພີ້ ເອົາໝາກມັນໃສ່ພີ້. ນີ້ແນ່ ປອກຕຶມ ອ່ະ ປອກຕຶມ ບໍ່ອວຍແຫຼະ ປອກຕຶມ ປອກຊ່ອຍປ້າວອນ. ປ້າວອນຈະເປັນຄົນຊອຍເນີ ມະນາວເປັນຄົນປອກເນີ. ປ້າວອນອີກ ຊອຍເປັນຄຳ ເປັນຄຳ. ອຸ້ຍ ເນື້ອແໜ້ນບໍ່ແໜ້ນນີ້ ໜ້າຈະອະລ່ອຍຈິງໆ. ຕັດເກືອບບໍ່ເຂົ້ານີ້ແນ່. ຕັດເປັນຄຳເປັນຄຳຊິ. ເອີ ເອົາຊະນີ້ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ເອົາເປືອກມັນໃສ່ພີ້ ນາວ ເອົາເປືອກມັນໃສ່ພີ້ລູກ. ເອົານີ້ໃສ່ພີ້ ເອົານີ້ໃສ່ນີ້. ໜ້າ ລືມຕຶມແລ້ວ. ເອົາມາໝ່ຳເບິ່ງດູ ມາໝ່ຳດູ ອະລ່ອຍບໍ່? ເປັນໃດ? ເອີ ບິດກ່ອນ. ໝ່ຳເບິ່ງດູ ອະລ່ອຍບໍ່? ເມັດດຳໆມັນບໍ່ຕ້ອງເອົາອອກ ເມັດກ້ວຍນ້ອຍໆໜຶ່ງ. ເອົາ ພໍ ຊ່ອຍກັນ.
ໃຫ້ແທ້ໃຫ້ບໍ່?
ເຮີ້ຍ ມະນາວເກັ່ງ ມາຊ່ອຍປ້າວອນເກັ່ງໆເນາະ. ເອົາເປືອກມັນຊະນີ້ ໃສ່ພີ້.
ເກັບເລີຍ.
ນີ້ ເອົາເປືອກມັນຊະນີ້ ປ້າວອນບອກນະ. ນາວກະຫັກພີ້ກ່ອນແມ່ ວິທີປອກນັ້ນ ປອກພີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ເອົາ ນີ້ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ໃສ່ພີ້ ເອີ ອ່ະ เออ สนี่เอาแล้วแล้วสนี่สนี่บันนี้สนี่ สพี่แม่ บ่แม่นแนวลิ้นแล้วบ่แม่นแนวลิ้นแล้วซะพี่ ปอกตึม อ้วยก็ไปล้างเอามือนั่นน่ะ บ่ล้างเถอะปอกตึมก่อน ปอกตึมก่อนบ่ล้างเถอะ เห็นวอดบ่เห็นวอดบ่เยี่ยมมึงดูเยี่ยมมึงดูเห็นวอดบ่ มันจ้าเอหนาวเห็นวอดบ่ เห็นบ่มันหนาวอยู่พี่มา
ไปซอยประวอนไป
เดี๋ยวนี้ให้มันหนาวไป ซอยประวอนนี่มา
เดี๋ยวซอยประวอนปอกกล้วยแล้ว
นี่มา
เลย
นี่มา ประวอนบ่
แม่แม่ห้ามประวอนแม่
นี่มา
เดี๋ยวตาเอ๋ไปตาเอ๋กองไป
จ้าเอพี่นี่มา ซอยประวอนนี่มา
หันประวอนปอกกล้วยหันไปแม่นำไปเลย
ไปล้างมือไปไปล้างมือไป ต้มสุกแล้วก็มาปอกมาปาดสินะ แซ่บล้างมุมเลยนี่ มันได้คั้นกะทิไว้ กะทิก็บ่ได้คั้นเถอะ
มะนาว
ล้างมือหั่นว่ะไปลิ้นนำอยู่เกาะหมดแล้วหั่น แล้วถ้ามักคำน้อยคำใหญ่ของอีเฮ็ดมุนๆก็ได้
น้ำมานี่แล้ว
กีบก็ได้ เนื้อมันพักดีๆ
ต่อแม่
เอาเตะท่าเลยมันเอาเตะท่าเลยเฮ็ดได้เฮ็ดได้แล้วบุ่มท่าอยู่น่ะ
หนึ่งสองสาม
ซ้ำเฮ็ดเลย นี่มาอัน
มานั่งบังพอดี
คั้นกะทิ มันฮ้อนนะลูกมันฮ้อนนะเนี่ยประวัติเอาน้ำฮ้อนใส่เนี่ย คั้นกะทิเฮ็ดอันกล้วยบวชชีนี่แหละล้านกันยุ่ง หนาวสุดจับเนื้อมันฮ้อนเนื้อลูกเนื้อ เอาเกลือใส่น้ำเกลือเม็ดซะ ถ้าเราเอาเกลือใส่น้ำแล้วมันกินมัน โอ้ยน้ำฮ้อนอยู่ ฮ้อนโอ้ยอีเด้มะนาวเนอ โอ้ย ต้มก๋วยเตี๋ยว น่าเอาน้ำปลาหว่อนไปใส่เหรอ เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวปลาหว่อนจะเอากล่องอันเนี้ยกล่องกะทิเนี่ยเอาลงไป ของปลาหว่อนห้ามลิ้นเอาเนี่ยมะนาวกินนี้น่ะมะนาวมันดีไป น่า ปนกันไปหมดละ นี่ปลาหว่อนคั้นกะทิเดี๋ยวเห็น เอาโลลงนี่เอาโลลงนี่ เอาไปฮัดเนี่ยในประวัติอีเซอร์ประวัติอีเซอร์กะทิ คั้นเอาน้ำอันนี้เพิ่นห้องน้ำหัวมันน้ำทำอิฐนี่น้ำแรก มามามา มาป้าวอนป้าวอนจะเอาอันกะทิแล้วนี่ นี่นี่มึงนี่เนี่ยป้าวอนปั่นเอานี่ น้ำหัวไว้นิดนึงเขาอ่อนเอาไว้ตักหดหน้ามันนี่ เอาไว้จากจำลอมหน่อยนึง นี่เพิ่นห้องน้ำหัวโอ้ยจิคว่ำแล้วมาทึกตีนคว่ำนี่ล่ะ บกำบกำป้าวอนเฮ็ดแล้วก่อน
No.
no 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 no
ใส่ปาก
มามามัมซะนั่นนะ ตึมหน่อยนึงก่อนน้ำห่วมตึมหน่อยนึงก่อน
มัมเด็ก
เอามองนี่ไว้ กะทิสดๆแหละนี่ น้ำลายไปนิดนึงบ่ค่อยคุ้นยกไปเทงบิลั่นยี่ข้อง นี่คั้นเอาน้ำอันนี้มัน
ใส่เท้า
มันจืดน้ำปลายมันแล้วนี่ แซลมอนนี่
แม่มาพอดี
ไปอีกเนาะ โอ้ยสองมือเนี่ย โล พอ น้ำกกมันไว้ตั้งหาก มะนาวดื้อโพด ยิบสี่มังกล้วยนะบ่อยากสุกไก่กับฟาดไปนิดนึง
ก็ดี
แต่แกงต้องพอดีแหละมันเหนียวหนุบๆดี
ดีให้มันสัก3-4 วัน
บ่กิน
กินบ่ บ่กินอ่ะ
มันฝาดค่ะ
ก็บ่ฟาดด้วย
ฟาดแล้วเนาะแกงเดี๋ยวก็เหนียวหนุบๆดีเนาะ
น้ำมันบ่ล่ะ
มันเห็นอันเม็ดดำๆมันนั่นบุกิน บิใจออกอยู่เม็ดกล้วยนะ อร่อย น้ำกะทิเดี๋ยวน้ำเติมตึง ต้มมา ตกเนี่ยเอาเก็บสปากวันแล้วตกนี่นะ ตกเนี่ยเก็บแล้ว มา อร่อยมากเลย น้ำกะทิแล้วก็ กะทิน้ำห้างมันนี่เอาน้ำเติมนิดนึงมันน้อยแล้วก็ใส่น้ำตาล
เป็น
กระซีมเบิ่งว่ามันจะหวานหรือบ่หวาน ต้มน้ำตาลแล้วก็เอากล้วยซะเลยมันจะซึมเข้าเนื้อเข้าหนังนี่ กล้วยที่เตรียมไว้ ไปแล้วเพื่อกระทวงน้ำน้อยหั่น เนาะ ต้มมาให้มัน ฟดดีแล้ววันนึงเขาก็ปดมาเขาซีมเบิ่งว่าหวานหรือว่า หวานจางเขาก็เอาเกลือซะหน่อยหนึ่งถ้าอันบ่หวานดีเขาก็น้ำตาลใส่ตึม ป่งมาแล้วเขาก็อีเซอร์ ตักกะทินี่หดหน้ามันแล้วก็เอาอัน มะพร้าวอ่อนนี่โหยหน้าตึม นี่เป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวทึนทึกเข้าห้อง นี่แหละรอมันสุกมัน สุกแล้วรอมันฟดเข้าเนื้อเข้าหนัง สุกตักซะถ้วยเราที่ลืมบอก ตักซะถ้วยแล้วก็เอาอันน้ำกะทิเฮานี่นะน้ำกะทิอันนี้น้ำกะทิคั้นไว้ใส่โลเอาเลย กะเอา แล้วก็มะพร้าวที่จงไว้เป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวอัน
เนี่ย
กระจ้านี่แหละมันเป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวโหยหน้าตึม
นี่
นี่มันแซ่บ
โนโนทำทำไมวิ่งเล่นมันไป ไปวิ่งเล่น แกงของไปกินมากินนะพวกว่าน เจ้าบ่มักแกง
เราจะตักจังใดทั้งน้ำกะทิแล้วก็ได้ทั้งมะพร้าวนี่สินะ
มันขนมเป็นห่อเป็นห่อ ไปกัน ผู้ชายมันคงแซ่บ
ขบมะพร้าวกรอบกรอบนะ
รถบ่มักเพิ่นบ่มัก
เป็นมะพร้าวแก่ถ้ามาแก่มันจะสาอันนี้มันเป็นมะพร้าวอ่อน
เอาถึงจุด